เมื่อคืน กว่าจะเข้าได้ นะ เที่ยงคืนนะ กว่าแม่อ้อมจะตามเข้าเข้าออกตามเข้ามาได้เที่ยงคืน พอเช้านี้ไม่ออกค่ะ นี่จะให้อาหารไม่ออกค่ะ ติดใจซะอย่างนั้น ไม่ออกจากกรงนี่แม่อ้อมเปิดถลกเรียบร้อยแล้วนะนี่ยังนอนแอ้งแม้งอยู่เนี่ย ยังไม่ยอมลุก ไปกินข้าวหรอฝนเร็วเข้า แม่ต้องคอยงัดเข้างัดออกเนี่ยแม่เราโอ้ยกลุ้มใจกับหลบฝนจริงๆนะหลบฝนไปกินข้าวลูก นี่ต้องเอาทูน่ามาล่ออีกแล้วมั้งเนี่ย สงสัย เอากับหลบฝนสิ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่สิแม่ต้องเอาแซลมอนไม่ใช่ทูน่า หลบฝนไปกินข้าวดู แล้วนอนตั้งแต่เที่ยงคืนถึงเช้าเลยนะเนี่ยถึงตอนเนี้ย ก็คือนี่มัน7 โมงกว่าแล้วอะ ไม่ออกจากกรงเลยนอนสบายไงคะตอนแรกกลัว กินข้าวแล้วลูก ตื่น <laughs> แม่แอบมา หลับทั้งวันนะไอ้อ้วน วันนี้กินข้าวเหลือเลยนอนนอนตาสลืมสลือทั้งวัน ไม่นอนขวางทางแม่อ้อมออกหลังบ้านไม่ได้เลยนะบอกเลยนะคะว่าแม่อ้อมออกหลังบ้านไม่ได้ต้องออกหน้าบ้านเพราะว่า ไม่ขยับแล้วเราจะก้าวพ้นรั้วมันก็ก้าวลำบากเพราะว่ามัน สูงพอสมควร แล้วก็เดี๋ยวจะเหยียบเอา นอน เมื่อคืนนี้ ก็นอนข้างนอกอะค่ะเพราะว่าข้างใน เมื่อคืนนี้แม่อ้อมให้นอนในกรง พัดลมเนี่ยต้องจ่อค่ะสายไม่ได้พอกดสายก็จะมองดิ้นไปดิ้นมาลุกไปลุกมาพอจ่อก็โอเคแต่ว่ามันเบามากมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ว่ามันก็มีลมนะ นอนสบายมาก ตอนแรกไม่ยอมเข้า พอเข้าแล้วนะคะตั้งแต่เที่ยงคืนถึง7 โมงเช้าอะค่ะ จนแม่ลงมาถึงตื่น พอตื่นก็ยังนั่นนะคะปลุกก็ไม่ลุก ไม่กินข้าวไม่อะไรนอนทั้งวันเนี่ย นี่รู้ว่าแม่มานั่งคุยก็หลับ อ้วนเป็นหมู แม่อ้อมก็สงสัยเนาะ นอนทั้งวันนอนหลับได้ยังไงเนาะกลางวันก็หลับกลางคืนก็หลับแม่อ้อมก็งงๆแต่หัวค่ำเนี่ย ฝนจะไม่ค่อยนอนหรอกนอนแต่ว่าหลับแป๊บๆแล้วก็ลุกขึ้นลุกลงลุกขึ้นลงเพราะเดี๋ยวไปฉี่เดี๋ยวไปเดี๋ยวกินน้ำเดี๋ยวนู่นนี่นั่นตลอดแต่พอหลังเที่ยงคืนไปแล้วจะนอนยาว เนี่ยหลังบ้านลมเย็นมาก ที่หลบฝนจะเย็นมากลมเย็น แล้วก็เงียบ ไม่มีใครวุ่นวาย สงบเงียบ ดูดิแม่นั่งพูดอยู่ยังหลับเลยแม่พูดอยู่ยังหลับตาเลยสโลสเล ดูเอา ชีวิตวันวันหนึ่งมีกินกับนอน ไม่เห่า ไม่ร้องเมื่อวานนี้เวลาหลบฝนร้องหลบฝนจะร้องแบบ <laughs> แบบนี้ด้วยนะแม่ก็งงคือเหมือนว่า ขู่เสร็จแล้วก็แบบว่าโวยวายว่าแม่ คือมายุ่งเงี้ยแบบเหมือนเด็กที่แบบว่าร้องไห้งอแงอะไรประมาณเนี้ย คือเวลาขู่แบบว่ามัน ขำไอ้เราก็ขำแหละถามว่าก็ต้องระวังมือเราไว้ก่อนแต่เราก็ขำนะว่าร้องไม่เหมือนแบบ ร้องไม่เหมือนหมาร้องแบบว่าเหมือนแบบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไอ้เราก็ขำ คือวันๆอยู่กับเราฝนมีแต่เรื่องขำๆนะไม่อ้อมบอกเลยนะ มีแต่เรื่องขำๆกับไอ้ไก่อ้วนเนี่ยไอ้อ้วนดำเนี่ยทุกวัน แล้ว FC ก็จะเห็นแต่ว่าวันๆหนึ่งนอน เนี่ยนอนอยู่อย่างเงี้ย แต่เดินไม่เดินเดินเฉพาะกินกับไปฉี่แค่นั้นเองนะแล้วก็วิ่งเวลาที่ไปอึกลับมา ก็ถามว่าถ้าวิ่งกลับมาถามหลบฝนทำอะไรไว้แม่อ้อมก็จะวิ่งไปดู หลบฝนก็จะมองตามไม่ต้องยุ่งเลยแม่อ้อมจะบอกไม่ต้องยุ่งเลยนอนไปเลยเดี๋ยวทำเอง ก็จะแบบมอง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 แม่จนทำเสร็จแล้วก็ถึงจะแบบนอนแบบสงบ ยังไงก็จะมองดูดิขนาดแม่คุยขนาดนี้ ดู ไม่สนใจเลย บ้านนี้เป็นบ้านของฉันเป็นที่ของฉันฉันจะนอนตรงไหนก็ได้ฉันจะหลับตรงไหนก็ได้ แม่ก็หาทางเดินเองก็แล้วกัน หลบฝนไม่ลุก หลบฝนไม่ลุก มันเย็นอะเมื่อเช้านี้ค่อนข้างอากาศเหมือนจะหนาวหน่อยๆเมื่อคืนเหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ตกวันนี้ก็ร้อนเหมือนเดิมอีกแล้วอะค่ะแต่มีลมนะหลังบ้านอะ แต่อากาศข้างหน้าร้อนมากตากผ้านี่แป๊บเดียวแห้งเลย <sighs> ดูไอ้อ้วนสิคะ หลับสบายใจ บ้านของผมนี่ครับ ผมจะนอนตรงไหนก็ได้ อ่ะไปละแม่ไม่กลัวไล่อ้วน